ไม่ว่าจะเป็นอะไรอะ อะไรเงิน อะไรร่ำรวยไอ้รูปนู่นรูปนี่อะ ปีเสียอะไรเงี้ยมาจากจีนหมดล่ะครับมาจากจีนหมด มาจากจีนหมด นะทุกคนอุดหนุนนิดนึงนะครับมาจากจีนหมดล่ะส่วนมากมาจากจีน ส่วนมากมาจากจีน จีนแผ่นดินใหญ่เพราะตอนนี้จีนทำทุกอย่าง จีนทำทุกสิ่ง นะฮะในราคาถูกแสนถูกและเหมือนมาก ปัจจุบัน มีโลหะที่เป็นเหมือนทองเลยแล้วก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นของปลอมด้วย ปัจจุบันเนี่ยแต่อยู่ที่นู่นอยู่ที่จีน นี่ถ้าระบาดเข้ามานี่แย่เลย แย่เลย นะฮะที่จีนเนี่ยอย่างดอกไม้สีทองอะขายหยวนกว่าๆเองหยวนกว่าๆทุกคนหยวนกว่า ไม่ได้แพงเลย ตก8 บาท ตก8 บาท นะฮะ ตก8 บาทต้นทุนมันจะถูกมากแล้วยิ่งซื้อเยอะๆลงเรือมายิ่งถูกใหญ่ อ่ะ <coughs> ใครรู้ว่ามาจากไหนลองพิมพ์ซิมีหลักฐานหรือเปล่า นะฮะมีหลักฐานหรือเปล่าใครทำงานศุลกากรใครทำงานแหลมฉบังไหนบอกซิ ใครทำงานที่แหลมฉบังบอกซิเคยเห็นอะไรบ้าง ผมไม่ได้บอกว่าเขาเอามาจากที่ไหนนะแต่ผมถามว่า ใครทำงานแหลมฉบัง ใครทำงานแหลมฉบังเคย เปิดตู้เห็นสินค้าแบบนี้บ้างไหม <coughs> เห็นไหม น้ำหอมหมดครับทุกคนเอาน้ำพริกไปก่อนนะทุกคนวันนี้ขออุดหนุนน้ำพริกไปก่อนเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆมีอายุ6 เดือนนะครับรบกวนนิดนึงนะครับ ปากคนละกระปุกเลือกรสชาติได้หมดเลยราคาเท่ากันหมด นะฮะ ถ้ามีข้อมูลก็แจ้งเบาะแสกันได้นะครับ แจ้งเบาะแสกันได้ผมว่า ตอนนี้ <coughs> หน่วยงานทุกหน่วยงานปคบ. <coughs> คุ้มครองผู้บริโภคสคบ.นะฮะสรรพากร เอาหมดอะครับตอนนี้ถ้าใครไม่รับลูกนี่แย่แล้ว ถ้าใครไม่รับลูกนี่แย่เลยนะฮะเพราะว่าจะกลายเป็นมีความผิด ของเจ้าพนักงานที่ละเลยในการปฏิบัติหน้าที่ผมว่าสรรพากรตอนนี้ต้องเร่งแล้ว เพราะว่าถ้าไม่เร่งเนี่ยแสดงว่าสรรพากรอาจจะมีความผิดร่วมในการประมาทเลินเล่อหรือละเลย แต่ถ้าร่วมตรวจสอบให้เร็วที่สุดอะ ถือว่าเป็นการ รู้สึก ว่ามีอะไรผิดปกติแล้วรีบทำอะ พฤติกรรมมันยัง ได้ขึ้นชื่อว่า ไม่ละทิ้งอันนี้ต้องระวัง อันนี้ต้องระวังนะครับ อันนี้ต้องระวังทุกคนไปอุดหนุนกันนิดนึงเพราะตอนนี้ต้องทำงานด้วยแล้ว ไลฟ์นี้ น้ำพริกหนังไก่กรอบไม่เผ็ดนะครับสั่งแล้วขอบคุณใครสั่งแล้วบอกด้วยนะครับขอบคุณทุกๆท่านเลย <coughs> เพราะฉะนั้นก็เก็บเอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับผู้บริโภค เอาจริงๆเนี่ย มันไม่ได้เกิดครั้งแรกแล้วมันก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย และ ลักษณะแบบนี้มันก็ไม่ได้เกิดกับ ผัวเมียคู่นี้มันมีคนอื่นที่ทำแบบนี้ด้วย นะฮะมันมีคนอื่นที่ทำแบบนี้ด้วย การปรบมือข้างเดียวมันไม่ดังเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าไปสนับสนุน เวลาคนพวกนี้ขึ้นไลน์อ่ะก็อย่าไปดูเขา ปัดผ่านไปเลย ปัดผ่านไปเลยประเภททอง1 บาทลดเหลือ10,000 เดียวอย่างเงี้ยมันไม่มีความเป็นไปได้หรอกที่จะจริงแสดงว่าคนเราไม่จริงใจต่อกันเนี่ย ก็อย่าไปดูเขาปัดผ่านไปเลย เขาจะชวนให้แชร์ ชวนให้ไลค์ชวนให้แชร์ให้เพื่อน ก็ไม่ได้ไปสนใจเขา อยู่นานแล้วมันเป็นเหยื่อการตลาด อย่าหลงกลว่าอยากได้ คุณเคยได้รับจดหมายไหมสมัยก่อน จดหมายนี้เป็นส่วนลดคุณเป็นผู้โชคดีได้เครื่องใช้ไฟฟ้าฟรี นะฮะ ให้ไปรับได้ที่นี่ที่นี่พอถึงไปปั๊บเขาบอกให้เราไปซื้อ5 ชิ้นนี้ก่อนแล้วอีกชิ้นนี้ถึงจะฟรี เขาบอกไม่หมดไง เขาบอกไม่หมด เช่นเดียวกันผมว่าอันนี้มันก็เข้าข่ายบอกไม่หมดแล้วก็ ตอนนี้เนี่ย สาเหตุที่บอกไม่หมดนี่คือตั้งใจ แล้วตอนนี้เนี่ยคำว่าทองปลอมเนี่ย คำว่าทองกับทองปลอมเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้มีประโยชน์เลย นะฮะ สามีภรรยาคู่นี้ไม่น่าจะเอาคำนี้มานั่งเล่นมันไม่มีประโยชน์เลยอะ ต่อให้คนพูดว่าปลอมอะคุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะตอนเนี้ย เพราะว่าพฤติกรรมมันมากกว่าคำว่าปลอมหรือจริง นะฮะพฤติกรรมของคุณนะมันมากกว่าคำว่าปลอมหรือจริงเพราะฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์หรอกที่จะไปนั่งเถียงกัน แล้วถ้าเกิดข้อมูลในวันนี้ <coughs> ที่ คุณหนุ่มกรรชัยเอามาให้ผมฉีกนั่นนะ <coughs> ผมเห็นอยู่แล้วว่าคุณบอกว่าเป็นทองคำแท้ 99.99% นะ แล้วถ้าของชิ้นนั้นมาจากร้านคุณจริงอ่ะอันนี้เรียกปลอมเลย เรียกปลอมเลยเรียกปลอมเลยนะครับปลอมเลย คือเรื่องต่างๆมันทำให้ผมไม่เชื่อผมมีสิทธิ์ที่จะบอกไม่เชื่อ <coughs> ผมไม่เชื่อด้วยว่ากล่องส่งกลับมาเปิดปั๊บเจอ 1,000 เปิดปั๊บเจอ 5,000 10,000 เปิดปั๊บเจอ iPhone ผมไม่เชื่อ <coughs> นี่คือการถ่ายทำ ผมเชื่อว่านี่คือการถ่ายทำเพื่อการตลาด และเผยแพร่ให้คนดูแล้วรู้สึกโอ้มันมีจริง ดูซิขนาด <coughs> กล่องตีกลับมายังมีของแบบนี้เลยเพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้ต้องรีบ สั่งซื้อ แล้วทำไมถ้าสมมุติมันตีกลับมาจริงๆไม่อ่านชื่อและนามสกุลล่ะ <coughs> ไม่อ่านชื่อและนามสกุลของคนที่จ่ายตังค์แล้วไม่ได้รับล่ะ คุณอัจฉริยะบอกไม่เกินอาทิตย์หน้า ก็ผมว่านะถ้าผมเดานะไม่เกินกลางอาทิตย์หน้า ไม่เกินกลางอาทิตย์หน้า ผมแนะนำว่า ถ้าสองท่านนี้ยืนยันว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์นะ ถ้าทั้งสองท่านยืนยันเป็นผู้บริสุทธิ์นะ เข้าไปให้การเลยชนทุกที่ คนเราความจริงเป็นสิ่งไม่ตายพรุ่งนี้มาโหนกระแสเลย พรุ่งนี้มาโหนกระแสเลยวันนี้น้องไม่ไลฟ์นะครับ นะฮะเพราะยังมาเคลียร์เรื่อง product ไม่ได้พรุ่งนี้มาโหนกระแสเลย เขาให้โอกาสพูดไปเลยทั้งรายการ หรือไม่ก็เดินไปเลย <coughs> เปิดโต๊ะแถลงข่าวเลยมานัดเลย <coughs> นัดเลย เรียกนักข่าวทั่วฟ้าเมืองไทยไปที่ร้านคุณก็ได้หรือที่ไหนก็ได้นัดสถานที่มาแล้วคุณก็พูดเลยเอาหลักฐานมาเลย เพราะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัว เชื่อผม พูดเลยถ้าเป็นผมผมพูดผมก็มีประสบการณ์มาไอ้ลอตเตอรี่เนี่ยผมก็สู้ตายเหมือนกันเพราะผมถือความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ ชนะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย เพราะฉะนั้นฝากถึงคุณตั๊กคุณเบียร์ถ้าคุณคิดว่าของคุณ แน่จริงถูกไม่ผิด นะฮะความจริง เอาเลยมา โหนกระแสสักรอบนึง หรือไม่ก็ ไม่อยากมาโหนกระแสกลัวคุณหนุ่มก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวไปเลย ตั้งโต๊ะแถลงข่าวไปเลยดีที่สุด ดีที่สุด เพราะว่าเอามากลางเลยนี่ ข้าพเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์จริง นะฮะต้องอธิบายมาให้หมดน้ำพริกตาแดงอร่อยมาก80ไปกดเร็วเหลือประมาณ 300-400 กระปุก แต่ถ้าไม่มาเนี่ย มันก็จะเหนื่อยนิดนึง ถ้าไม่อธิบายมันจะเหนื่อยนิดนึง ขอครีมครบเซตได้เดี๋ยวจัดให้ มันก็จะเหนื่อยนิดนึงนะผมบอกก่อนมันจะเหนื่อยนิดนึงเพราะก็จะมีคนตามขุด กันไปเรื่อยๆแบบนี้ซึ่งยิ่งขุดมันจะยิ่งเจอเรื่องอื่นแล้วมันทำให้คนน่ะรู้สึก หนักขึ้นหนักขึ้นและก็หนักขึ้น จนในที่สุดเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันจะเลยเถิดนะกลายเป็นเรื่องที่จบกันไม่ลง จบยากจบเย็นมันจะไปกันใหญ่ มันจะไปกันใหญ่ นะมันจะไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ผิด ซื่อสัตย์สุจริตขายของตรงไปตรงมาทุกอย่างชัดเจนมาเลยผมแนะนำว่าไปหาคุณหนุ่มพรุ่งนี้ เขาเปิดให้คุณทั้งรายการวันนี้เขาคุยกับผม เรื่องนี้มันต้องจบด้วยกัน มีข้อเท็จจริง มันหนีเงียบๆไม่ได้นะ ข้อเท็จจริงไม่เปิดไม่ได้มันต้องเปิดข้อเท็จจริง โดยเฉพาะรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่เพิ่งมาด้วยสำหรับ รัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยหลายๆคนก็ต้องการโชว์ผลงานโชว์ฝีมือ นะฮะสบู่ใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นไปได้ยาก ที่เขา จะมองผ่านแล้วประเด็นนี้ถ้ารัฐบาลไม่ทำอ่ะไม่ได้ใจประชาชน ที่ผมพูดอ่ะผมพูดจริงนะ3ก้อนราคาเกือบ 1,000 สบู่อะไรวะ เยอะไปวะ คุณเชื่อเหรอว่าสบู่3ก้อนราคาเกือบ 1,000 สภาพที่ผมเห็นถืออยู่ ผมอยากเห็นสบู่ข้างในจังเลย3ก้อนเกือบ1ราคาเกือบ 1,000 บาทถ้า3ก้อนราคาเกือบ 1,000 ไปวางห้างไหนอ่ะผมก็พูดว่าหมายังไม่มองอันนี้เรื่องจริง มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นราคาที่แบบพูดขึ้นมาเพื่อให้มันดูหู แล้วลดเหลือเท่าไหร่ ลดเหลือ288แล้วแถมอะไรแถมซองแดงอีก โอ้โห แล้วซองแดงก็คือได้คนละซองซองละ100แน่ๆแต่ก็ยังให้ความหวังนะว่าอาจจะได้500 1,000 5,000อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไปเรื่อยไปเปื่อยนะ พนักงานอาจจะทำตกลงไปไม่มีหรอกใครก็จะแบบโอ้ย กลยุทธ์การตลาดดูถูกผู้บริโภคอย่างแรงผมบอกเลยโคตรดูถูกเลย โคตรดูถูกเลย ผมว่ามันเยอะไปอ่ะมันเยอะไป มันดูถูกเกินไปอ่ะ มันลดสัก 10% 15% 20% อะไรอย่างเงี้ยผมยังเข้าใจได้นะยังเข้าใจได้ ยังเข้าใจนะ เขาคนเดียวค่ะ มือขวากับมือซ้ายเขาก็ทำกันนั่นแหละทุกคนที่ทำซองแดงนี่แหละ พวกอันนี้มันจะเป็นนิสัยแบบนี้กันทุกคนเลยไม่รู้เป็นอะไร คนที่อยู่ในกลุ่มแบบนี้มันจะทำอะไรแบบนี้ มันจะทำแบบนี้ตลอดเวลา อย่าไปเชื่ออย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเลยนะอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเชื่อผมอย่าไปหลงเชื่อ สินค้าที่ต้องมีซองแดงออมทอง นะ ตั้งราคาสูงสูงแล้วลดมหาศาล แล้วก็แถมโอ้โห นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นอย่าไปเชื่ออย่าไปซื้อ อย่าไปซื้อตัวแทนมือขวาชื่ออะไรอ่ะ บ้าน40 ล้านตัวแทนมือขวาบ้านชื่ออะไร มีตัวแทนอีก เละ เละ มีกระดาษ อะไรนะมีกระดาษอะไรนะช่วยความจริงกระจ่างหน่อยค่ะชื่ออะไรล่ะ นุชอ๋อ ชื่อนุชบางเตยนุชบางเตย เห็นเขาไปไหนเจนุชใช่ไหมกับสมบัติ 1,000 ล้าน มีเจนุชแล้วมีใครอีกอ่ะ มีเจนุชแล้วมีใครอีกพิมพ์มาเลย เผื่อเจ้าหน้าที่เขาเห็น เมียลัง สงสารแต่ชาวบ้าน นุชบางเตยเมียลัง ปากแจ๋วพอกันผมถามนิดนึงว่าคุณรู้สึกเจ็บปวดปะ กับคนเหล่านี้คุณรู้สึกเจ็บปวดไหม สอฝันนี่ไง นี่ซอฝันด้วยไหมนี่ซอฝัน ซอฝันนี่แหละเป็นคน ดูแล พู่กันก่อนที่จะมาเป็นผมพู่กันกับแมงปออ๋อผมเข้าใจละทำไมซอฝันถึงเอาน้องเก็บไว้ใช้เฉพาะ ลงคิวเป็นซอฝันซอฝันซอฝัน คุณเฟิร์นคุณเฟิร์นแล้วก็คุณฝ้ายแล้วก็ โอเค เข้าใจละ ต้องเอาน้องออกมาไกลๆเลย ซอฝันตัวแสบโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจถึงบางอ้อ ซอฝันตอนแรกเขาเป็นคนดูทั้งหมดเลยนะเขาเป็นดูน้องสองคนเลย <coughs> แล้วเขาก็โยนคิวให้แบบวันนี้ไปนู่นวันนี้ไปนั่น เด็กไม่รู้เรื่องเลยว่าไปแล้วต้องทำอะไรอ่ะ ตรวจสอบซอฝันด้วย โอ้ผม คงไม่ตรวจสอบถ้ามีอะไรผิดปกติก็บอกกันมา มีอะไรผิดปกติบอกกันมาเดี๋ยวผมก็ส่งต่อกันชัยก่อน ผมก็ส่งต่อกันชัยก่อนนะฮะ อ๋อเข้าใจแล้ว เอาน้องออกหาเอาออกมาแล้วครับเอาออกมาแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยังไม่ให้น้องไปใช่ แล้วก็ช่วยดูหน่อยทุกคนไปดูที่ว่าน้องของผู้กันน่ะบีมอ่ะ อยู่กับใคร เพราะว่าผมรู้สึกสงสัยว่า เขาไม่ให้ไปที่ไหนเลย คำกล่าวอ้างบอกว่าอยู่กับคนกลุ่มนี้ <coughs> อยู่กับคุณเฟิร์น <coughs> คือน้องบีม ผมอยากเจอก็ไม่ให้เจอแล้วก็วันนั้นเห็นน้องบอกว่าพยายามจะชวนมาออกไปข้างนอกก็ออกไปไม่ได้ อยู่ไหนฮะ <coughs> ตามหาน้องบีมด่วนอยู่ไหน ใครดูแลน้องบีมอยู่ปล่อยน้องบีมออกมาด้วยนะ <coughs> ปล่อยน้องบีมออกมาด้วยนะ ใครดูแลน้องบีมอยู่ ปล่อยน้องบีมออกมาด้วย <coughs> เพราะว่าถามผู้การผู้การบอกว่าไม่ได้เจอกันเลย <coughs> ถามแมงปอแมงปอบอกว่าได้แค่คุย แต่ไม่ได้ให้มาเจอกัน แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ <coughs> หรือเราต้องไปแจ้งคนหาย เขาเทบีมหรือยัง ตอนนี้เขาเทนี่แล้วก็จะเทบีมแล้วก็ได้นะเขาเทผู้กงผู้กัน นอนอยู่บ้านพี่เฟิร์นอยู่บ้านพี่เฟิร์น อยู่บ้านพี่เฟิร์นเมจิกสกินทำไมไปอยู่ทำไม ไปอยู่ทำไม จะไปทำงานก็ไปดิต้องไปอยู่อะไรกัน แล้วทำไมไม่ออกมาข้างนอกเลยเหรอ คืออะไรวะไม่เข้าใจ น้องบีมไม่น่าพูดว่าพี่ชายหลอกอะไรอ่ะ เห็นน้องออกมาขอโทษพี่ชาย ผมไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆผมพยายามถามหลายรอบแล้ว ผมพยายามถามหลายรอบแล้ว แต่เด็กก็อึกอักอึกอักอึกอักผมก็ไม่อยากจะถาม ติดสัญญาเซ็นแล้วมั้ง <coughs> เด็กเขายังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอ่ะ ให้เขากลับไปเป็นมีชีวิตของเขาเองถ้าอยากจะช่วยก็อย่าไปบังคับขู่เข็นกัน น้องเพิ่งกลับนครสวรรค์เมื่อบ่ายค่ะเอาไปแล้วเหรอโอเค น้องเซ็นสัญญาไม่ได้เป็นเยาวชน น้องบีม เดี๋ยวดูน้องบีมโดนเทงาน2 วันแล้วกลับนครสวรรค์แล้วน้องบอกไม่ได้เซ็นสัญญาค่ะ ถ้าอยู่นครสวรรค์พรุ่งนี้ให้น้องบีมนั่งรถมาด้วย ให้น้องบีมนั่งรถมาด้วย ทุกคนไปอุดหนุนหน่อยเร็วขอคนละ1ออเดอร์นะครับพรุ่งนี้ให้น้องบีมนั่งรถมาด้วย เอาของกินง่ายๆดีกว่าไม่ต้องอะไรเยอะแยะ เอาของสุขภาพไปก่อนไปผมอยากให้ทุกคนสุขภาพดี เอาวิตามินซี20 ซอง199 บาทไปก่อน อันนี้เป็นมีทั้งฮาลาลมีทั้งอย.นะครบถ้วนทุกอย่างไป ให้บอสดูแลดีกว่าไม่ไว้ใจคนอื่นไม่หรอกผมก็ต้องดูด้วยถ้าเขาเซ็นแล้วเราก็ไปดูแลไม่ได้ นะฮะน้องยังเด็กไม่ทันเขาหรอก แต่พรุ่งนี้จะถามแต่เช้านะครับเพราะพรุ่งนี้น้องสองคนจะแวะมาหาอิงฟ้าแล้วมาหาผมถ้าน้องบีมอยู่ที่นั่นจริงๆก็ให้ติดรถมาด้วยก็ได้ พรุ่งนี้น้องมาหาผมตอนประมาณสัก 2 ทุ่มนะดึกนิดนึงดึกนิดนึงนะดึกนิดนึง ดึกนิดนึง สั่งแล้ว6 หลอดขอบคุณนะครับดึกนิดนึงนะผมว่า เรื่องนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆเรื่องต่อไปในอนาคตจับตาดูให้ดีนะ ใครที่ขายของแล้วใช้กลยุทธ์แบบนี้กลยุทธ์นักบุญ กลยุทธ์ทำบุญ กลยุทธ์ <coughs> บอกราคาเต็มโคตรแพงแล้วลดเหลือแค่ขี้ประติ๋ว บอก 6,000 ลดเหลือ300ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงอ่ะ ลดครึ่งหนึ่งก็ยังเหลือ 3,000 น่ะ ไม่รู้จะเรียกว่าลดเท่าไหร่ ลด 90% เหรอ 6,000 ลด 90% ก็ไม่ได้ลด 95% ลด 95% มันเป็นไปไม่ได้ กลยุทธ์แบบนี้ถ้ามันมาอีกนะ อย่าไปเชื่อ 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 แล้วประเภทกลยุทธ์ ลดเกินความจริงอย่างเงี้ยทอง1 บาทเหลือเพียงแค่ ทอง1 บาทราคา 30,000 เท่าไหร่ 41,200 เหลือเพียงแค่ 10,000 บาท 15,000 บาทอย่าไปเชื่อ โกหกผมพูดเลยโกหก โกหก มองหน้าคนนั้นไว้เลยมึงอะขี้โกหก มันไม่มีจริง มันไม่มีจริง มันอาจจะมีเซตฉากเซตไว้ ทีมงานบ้างญาติบ้างใส่ชื่อไว้เลยพอเปิดมามันไม่มีให้คนอื่นกดหรอกมันเต็มไปแล้ว มี3 เส้นก็ใส่ชื่อไว้หมด ถ้ามีนะแต่ถ้าไม่มีก็ คือไม่ได้ใส่ไว้เลยใครจะรู้อ่ะไม่ใส่อ่ะ พอเปิดมาปึ้งหนึ่งไป มันก็ตะกร้าเต็มไปแล้ว แล้วคุณไปขอเขาดูวิ่งไปหาเขาไหมล่ะ นะฮะ ให้ตีความได้เลยว่าโกหกโกหก โกหก ช่วยกันคุยออกมา โกหก โกหก อยากรู้ตารางงานวันนี้ไม่ไลฟ์นะครับพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกันที่กรุงเทพ แล้วมะรืนนี้คุยเรื่องคอนเสิร์ต นะครับใครอยากเจอก็พรุ่งนี้นะครับเพราะว่าสินค้ามันไม่เคลียร์คิวก็ไม่เคลียร์แล้วก็ผมอยากจะให้หยุดไลฟ์กับคนกลุ่มนี้ คนกลุ่มนี้เขาเหมือนครอบครัวเดียวกันคุณนึกออกปะ ลักษณะใกล้กันวิธีการใกล้กันวนๆอยู่อย่างเงี้ย ผมอยากให้ไปไลฟ์กับสินค้าตัวอื่นที่อยู่นอกกลุ่มที่ไม่รู้จักกลุ่มเนี้ย ใครจะติดต่อติดต่อมาเลยนะ ตามช่องทางที่บอกถ้าไม่รู้ว่าติดต่อที่ไหนก็ไปดู นะฮะที่โปรไฟล์พี่อิงฟ้าเบอร์นั้นแหละโทรเลย ช่วยชั่วคราวนะไม่ใช่ช่วยประจำนะฮะช่วยเซ็ตให้ก่อน น้องบีมเครียดมากครับบอสตอนนี้เครียดทำไมอ่ะ อยู่กับใครตอนนี้น้องบีมอยู่กับใคร อยู่กลับบ้านแล้วใช่ไหม นั่งหัวเราะพี่ชายตัวเองกับคนนั้นก็ไม่ไหวนะจริงเหรอ จริงเหรอหัวเราะเมื่อไหร่อ่ะเมื่อวานเหรอ หัวเราะวันไหนอ่ะ พี่เจนนี่ได้คิววันไหนเดี๋ยวลงให้เดี๋ยวลงให้